ว่าด้วยมหาภูตรูปสี่ คำว่ารูปในคำว่าเมื่อรูปไม่มีผัสสะจึงไม่ถูกต้องได้แก่มหาภูตรูปสี่ และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่ คำว่าเมื่อรูปไม่มีได้แก่ รูปไม่มีเพราะเหตุสี่อย่าง คือหนึ่งเพราะการรู้ สองเพราะการพิจารณา สามเพราะการละ สี่เพราะการก้าวพ้น รูปไม่มีเพราะการรู้เป็นอย่างไร คือภิกษุรู้รูป คือรู้จักมองเห็นว่า รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง รูปทั้งหมด คือมหาภูตรูปสี่ และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่ รูปไม่มีเพราะการรู้เป็นอย่างนี้ รูปไม่มีเพราะการพิจารณาเป็นอย่างไร ภิกษุทำให้รูปที่รู้แล้วให้ปรากฏอย่างนี้ พิจารณารูปคือพิจารณาโดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นโรคเป็นดุจหัวฝีเป็นดุจลูกศร เป็นของลำบาก เป็นอาพาธเป็นอย่างอื่นเป็นของทรุดโทรม เป็นเสนียด เป็นอุปัทวะ เป็นภัย เป็นอุปสรรคเป็นของหวั่นไหว เป็นของผุพังเป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของไม่มีที่ต้านทาน เป็นของไม่มีที่ซ่อนเร้น เป็นของไม่มีที่พึ่ง เป็นของว่างเป็นของเปล่า เป็นของศูนย์เป็นอนัตตา เป็นของมีโทษ เป็นของแปรผันไปตามธรรมดา เป็นของไม่มีแก่นสาร เหตุแห่งความลำบากเป็นดุจเพชฌฆาต เป็นของปราศจากความเจริญ เป็นของมีอาสวะ เป็นของที่ถูกเหตุปัจจัยปรุงแต่ง เป็นเหยื่อแห่งมาร มีชาติเป็นธรรมดา มีชราเป็นธรรมดา มีพยาธิเป็นธรรมดา มีมรณะเป็นธรรมดา มีโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัส อุปยาสเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา เป็นเหตุเกิดทุกข์ตั้งอยู่ไม่ได้ หาความแช่มชื่นไม่ได้ เป็นโทษเป็นของที่ต้องสลัดออกไป รูปไม่มีเพราะการพิจารณาเป็นอย่างนี้ รูปไม่มีเพราะการละเป็นอย่างไร คือภิกษุครั้นพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ก็ย่อมละ คือบรรเทา ทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีกซึ่งความกำหนัด เพราะความพอใจในรูป สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงละความกำหนัด เพราะความพอใจในรูป เธอละรูปนั้นได้เด็ดขาดแล้วอย่างนี้ ตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มี เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ รูปไม่มีเพราะการละเป็นอย่างนี้ รูปไม่มีเพราะการก้าวพ้นเป็นอย่างไร คือผู้ได้ อรูปสมบัติสี่ คือไม่มีรูป คือไม่ปรากฏก้าวล่วงก้าวพ้นล่วงพ้นแล้ว รูปไม่มีเพราะการก้าวพ้นเป็นอย่างนี้ รูปชื่อว่าไม่มีเพราะเหตุสี่อย่างเหล่านี้ คำว่าเมื่อรูปไม่มีผัสสะจึงไม่ถูกต้อง อธิบายว่าเมื่อรูปไม่มี คือไม่เป็นก้าวล่วง ก้าวพ้นล่วงพ้นผัสสะห้าอย่างคือ 1. จักขุสัมผัส 2. โสตสัมผัส 3. ฆานสัมผัส 4. ชิวหาสัมผัส 5. กายสัมผัสย่อมไม่ถูกต้อง รวมความว่าเมื่อรูปไม่มีผัสสะจึงไม่ถูกต้อง ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่า เพราะอาศัยนามและรูปผัสสะจึงเกิด ความยึดถือมีเหตุมาจากความปรารถนา เมื่อความปรารถนาไม่มี ความยึดถือว่าเป็นของเราจึงไม่มี เมื่อรูปไม่มีผัสสะจึงไม่ถูกต้อง108 พระพุทธเนรมิตทูลถามว่า เมื่อบุคคลดำเนินอย่างไรรูปจึงไม่มี สุขและทุกข์ไม่มีได้อย่างไร สุขและทุกข์ย่อมไม่มีโดยวิธีการใด ขอพระองค์โปรดตรัสบอกวิธีการนั้นแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์มีความตั้งใจว่าจะรู้วิธีการนั้น คำว่าดำเนินอย่างไรในคำว่า เมื่อบุคคลดำเนินอย่างไร รูปจึงไม่มี อธิบายว่าดำเนินอย่างไร คือปฏิบัติอย่างไร เคลื่อนไหวอย่างไร เป็นไปอย่างไร เลี้ยงชีวิตอย่างไร ดำเนินไปอย่างไร ยังชีวิตให้ดำเนินไปอย่างไร รูปจึงไม่มี คือไม่เป็น ก้าวล่วง ก้าวพ้น ล่วงพ้น รวมความว่า เมื่อบุคคลดำเนินอย่างไร รูปจึงไม่มี คำว่าสุขและทุกข์จะไม่มีได้อย่างไร อธิบายว่า สุขและทุกข์จะไม่มี คือไม่เป็นก้าวล่วงก้าวพ้นล่วงพ้นได้อย่างไร รวมความว่าสุขและทุกข์จะไม่มีได้อย่างไร คำว่าวิธีการนั้น ในคำว่าสุขและทุกข์ย่อมไม่มีโดยวิธีการใด ขอพระองค์โปรดตรัสบอกวิธีการนั้นแก่ข้าพระองค์ ได้แก่ วิธีการที่ข้าพระองค์ทูลถาม ทูลขอทูลอัญเชิญ ทูลให้ทรงประกาศ รวมความว่าวิธีการนั้น คำว่าขอพระองค์โปรดตรัสบอก นั้นแก่ข้าพระองค์ได้แก่ ขอพระองค์โปรดตรัสคือโปรดบอกแสดงบัญญัติกำหนดเปิดเผยจำแนก ทำให้ง่ายประกาศ รวมความว่า ขอพระองค์โปรดตรัสบอก นั้นแก่ข้าพระองค์ คำว่าสุขและทุกข์ย่อมไม่มีโดยวิธีการใด ได้แก่สุขและทุกข์ย่อมไม่มี คือไม่เป็นก้าวล่วงก้าวพ้นล่วงพ้นโดยวิธีการใด รวมความว่าสุขและทุกข์ย่อมไม่มีโดยวิธีการใด ขอพระองค์โปรดตรัสบอกวิธีการนั้นแก่ข้าพระองค์ คำว่าจะรู้วิธีการนั้นในคำว่าข้าพระองค์มีความตั้งใจว่า จะรู้วิธีการนั้นได้แก่ พวกข้าพระองค์พึงรู้ คือพึงรู้ทั่วถึงรู้แจ่มแจ้งรู้เฉพาะแทงตลอดวิธีการนั้น รวมความว่าจะรู้วิธีการนั้น คำว่าข้าพระองค์มีความตั้งใจว่า ได้แก่ข้าพระองค์มีความตั้งใจ คือข้าพระองค์มีความคิด ข้าพระองค์มีความดำริ ข้าพระองค์มีความรู้แจ้งดังนี้ รวมความว่าข้าพระองค์มีความตั้งใจว่า จะรู้วิธีนั้น ด้วยเหตุนั้นพระพุทธเนรมิตจึงทูลถามว่า เมื่อบุคคลดำเนินอย่างไรรูปจึงไม่มี สุขและทุกข์จะไม่มีได้อย่างไร สุขและทุกข์ย่อมไม่มีโดยวิธีการใด ขอพระองค์โปรดตรัสบอกวิธีการนั้นแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์มีความตั้งใจว่าจะรู้วิธีการนั้น109พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า บุคคล ไม่เป็นผู้มีสัญญาโดยสัญญาปกติ ไม่เป็นผู้มีสัญญาโดยสัญญาผิดปกติ เป็นผู้ที่ไม่มีสัญญาก็มิใช่ปราศจากสัญญาก็มิใช่ เมื่อบุคคลดำเนินอย่างนี้รูปจึงไม่มี เพราะว่าส่วนแห่งธรรมเป็นเครื่องเนิ่นช้ามีต้นเหตุมาจากสัญญา คำว่าบุคคลไม่เป็นผู้มีสัญญาโดยสัญญาปกติ ไม่เป็นผู้มีสัญญาโดยสัญญาผิดปกติ อธิบายว่า คนเหล่าใดดำรงอยู่ในสัญญาปกติ คนเหล่านั้นตรัสเรียกว่าผู้มีสัญญาโดยสัญญาปกติ บุคคลนั้นมิได้ดำรงอยู่ในสัญญาปกติ คนเหล่าใดเป็นบ้า และมีจิตฟุ้งซ่าน คนเหล่านั้นตรัสเรียกว่าผู้มีสัญญาโดยสัญญาผิดปกติ บุคคลนั้นมิได้เป็นบ้า มิได้มีจิตฟุ้งซ่าน รวมความว่าบุคคลไม่เป็นผู้มีสัญญาโดยสัญญาปกติ ไม่เป็นผู้มีสัญญาโดยสัญญาผิดปกติ คำว่าเป็นผู้ไม่มีสัญญาก็มิใช่ ปราศจากสัญญาก็มิใช่ อธิบายว่า คนเหล่าใดเข้านิโรธสมาบัติได้แล้ว และเป็นอสัญญีสัตว์ คนเหล่านั้นตรัสเรียกว่าผู้ไม่มีสัญญา บุคคลนั้นมิใช่ผู้เข้านิโรธสมาบัติได้แล้ว มิได้เป็นอสัญญีสัตว์ คนเหล่าใดได้อรูปสมาบัติสี่ คนเหล่านั้นตรัสเรียกว่าผู้ปราศจากสัญญา บุคคลนั้นไม่ใช่ผู้ได้อรูปสมาบัติสี่ รวมความว่า เป็นผู้ไม่มีสัญญาก็มิใช่ ปราศจากสัญญาก็มิใช่ คำว่าเมื่อบุคคลดำเนินอย่างนี้ รูปจึงไม่มี อธิบายว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะละสุขได้ บรรลุจตุตถฌานอยู่ เธอเมื่อจิตตั้งมั่น บริสุทธิ์ผุดพอง ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน ปราศจากอุปกิเลสอ่อนโยน ควรแก่การงาน ตั้งมั่น ถึงความไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ย่อมโน้ม น้อมจิตไปเพื่อให้ได้อากาสานัญจายตนะสมาบัติ เป็นผู้พร้อมเพรียง ด้วยธรรม เป็นทางแห่งอรูปสมาบัติ เมื่อบุคคลดำเนินอย่างนี้ คือปฏิบัติอย่างนี้ เคลื่อนไหวอย่างนี้ เป็นไปอย่างนี้ เลี้ยงชีวิตอย่างนี้ ดำเนินไปอย่างนี้ ยังชีวิตให้ดำเนินไปอย่างนี้ รูปก็ย่อมไม่มี คือไม่เป็น ก้าวล่วง ก้าวพ้น ล่วงพ้น รวมความว่าเมื่อบุคคลดำเนินอย่างนี้ รูปจึงไม่มี